วันนี้พีชจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ตอนนี้พีชทานอาหารเสริมอยู่ ช่วยเรื่อง กระชับหน้าอกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวพรรณดูเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ แล้วก็สัดส่วนดูกระชับขึ้นค่ะ นี่เลย Hana Girl ค่ะ เพื่อนๆพิตตี้แนะนำนะคะ ให้พีชลองทานดู นะคะ แล้วพีชรู้สึกว่ามัน ได้ผล อย่ามาบอกต่อว่า เฮ้ย มันแน่นอกนะ ช่วยให้เรื่องอะไรได้บ้างดู นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ช่วยเรื่อง ขนาด ทรงอกใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็กระชับค่ะ ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งนะคะ ผิวขาวอมชมพู มีออร่าแน่นอน แล้วก็ช่วยให้ลดอาการปวดประจำเดือนนะคะ แล้วก็ พร้อมต้านอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็ขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ ปราศจาก ผลข้างเคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่เป็นอันตรายนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีอันตรายแน่นอน แล้วก็ผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝาก Hana Girl ด้วยนะคะ ติดตามทาง ไอ จี และ Facebook ได้เลยนะคะ ยังไงฝาก Hana Girl ด้วยค่ะ